ย้อนคำทำนาย พุทธพยากรณ์ โลกหลังกึ่งพุทธกาลจะเป็นอย่างไร จะอยู่ยากแค่ไหน ต้องทำอย่างไรถึงจะรอดไปถึงยุคศิวิไล มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำอะไรไว้บ้าง ควรป้องกันตัวอย่างไร และมีอะไรที่ใช้ป้องกันได้บ้าง ไปฟังพุทธพยากรณ์และสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้กันครับ พุทธพยากรณ์ ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไม่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาลจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆ สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ไฟจะลุกลามมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณะชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงผลาญ เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจากทั่วทิศ ศึกจะติดเมือง ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพร ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจจะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัวมาปล่อยไข่เป็นไฟผลาญ ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานานจะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำลายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตจะเสื่อมลงมาก เพราะพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำคนโกงกล่าวคำเท็จ ไม่เคารพรักธรรมนิยม คนประจบสอพอได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบกลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมีฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อ มีธรรมมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องต้นตะวันออกของมัชฌิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคตให้รุ่งเรืองสืบไปถึง 5,000 ปี ดูก่อนอานนท์เวลานั้นคนโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีล5ประการ เจริญเมตตาภาวนาประกอบสัมมาอาชีพมีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกง ไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล สอดคล้องกับ คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ที่ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ว่า ปีพ.ศ. 2700 ปลายๆจะมี พระเจ้าธรรมมิกราชและพระอรหันต์ผู้เลิศฤทธิ์ อุบัติขึ้นในประเทศไทย อะไรจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้คนในโลกเหลือน้อยเต็มทีในช่วงนั้น เพราะพุทธพยากรณ์ได้ระบุเอาไว้ว่า หากเกิดสงครามโลกครั้งที่3ฝ่ายที่รบกันจะตายฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลา จึงไม่น่าจะใช่สาเหตุที่จะทำให้ผู้คนบนโลกเหลือน้อยขนาดนั้น นับจากนี้ไปเราเอง ก็ไม่ควรประมาท ควรเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างไปฟังวิธีการป้องกันภัยกันได้เลยครับ นอกจากการรักษาศีลห้า ตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำในข้างต้น หากกลัวเรื่องภัยต่างๆและยังไม่มั่นใจในศีลของตน หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านได้แนะนำให้ทำดังนี้ พระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ให้ระลึกถึงพุทธานุสติ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ และก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้าน ตื่นขึ้นมาใหม่ๆบูชาพระก่อน ภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลาย ด้วยกำลังของพุทโธ3 ครั้ง แล้วก็เดินออกจากไป หรืออยู่บ้านก็ได้ ภัยอันตรายจะไม่เกิดกับท่าน ถ้ายังไม่เกิดความมั่นใจ ก็เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ยึดติดไว้กับร่างกาย แต่ต้องอาราธนาทุกวัน ให้อาราธนาตามข้างต้น อธิษฐานขอให้ปลอดภัย อย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆ แม้แต่สะเก็ดระเบิด หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึก ก็จะไม่มีอันตรายต่อท่าน ถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ท่านยืนยันมาตั้งแต่ปี 2521 ท่านทำทุกครั้ง ท่านก็ยืนยันทุกครั้ง เกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัว รังสีต่างๆจะไม่เข้ามาใกล้ของที่ท่านทำไว้ให้เลย อานุภาพพระคำข้าวพระหางหมาก ลูกไม่สบายใจเกี่ยวกับนอสตราดามุส เขาพยากรณ์ว่าจะเกิดไอ้นั่นไอ้นี่ ลูกไม่ห่วงหรอก ที่ห่วงก็คือว่า ถ้าประเทศไทยจะมีหุ้นส่วนหรือเปล่า และก็ลูกควรจะเอาอะไรจากหลวงพ่อเพื่อป้องกันเหตุร้ายเหล่านี้เจ้าคะ หลวงพ่อเมตตาตอบว่า ไม่มีอะไรหรอก ที่แจกนี่คุ้มได้ พระรุ่นหางหมากนี่หรือครับ หางหมากกับคำข้าวนะ ก็แสดงว่ารู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีอย่างนี้จึงทำ รู้ท่านบอกไว้ตั้งแต่ปียวนแตกปีแรกหลายปี ปียวนแตกนะ อเมริกาเหาะไปนะ ฉันถามท่าน ท่านบอกจะเกิดที่นั่น ท่านก็สั่งทำพระชุดนี้ คำข้าวนะ นี่คุ้มได้เลย รังสีต่างๆ อาวุธวิทยาศาสตร์นะ ทั้งหมด กันได้หมด นี่มาสงเคราะห์โดยตรงเลยหรือครับ ใช่ ใครไม่ให้สตางค์ก็ไม่ให้ ปูชัง ลภเตปูชาวันทโก ปฏิวันทนัง ผู้บูชาได้รับการบูชาตอบ ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ นี่เขาให้มาเราก็ให้ไป นี่แสดงว่าไม่ต้องเดือดร้อนอะไร ลูกหลานหลวงพ่อนะ ทีนี้ก็ถามอีกนิดว่า แล้วพระทั้งสองอย่างนี้คือ พระคำข้าวกับพระหางหมากนี้ พอจะมีทางป้องกันแก๊สได้หรือเปล่าเจ้าคะ ได้แน่ๆ ขอยืนยันว่ากันได้ แก๊สนะครับ ใช่ นิวเคลียร์ยังกันได้ แก๊สก็แค่นั้นหยาบกว่า หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษเล่มที่ 11 หน้า 36-37 พระพุทโธเรือใหญ่ หลวงปู่สังวาลย์เขมโก วัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้มีนิมิตเกี่ยวกับมหาภัยพิบัติครั้งร้ายแรงของโลก ท่านทำเรือไว้ลำหนึ่ง ท่านบอกว่าถึงวันนั้นนะ คนบ้านหนองบางนาค ถ้าไม่มาอยู่บนเรือตายหมด หลวงปู่สังวาลท่านชี้ให้ดูที่เรือลำนี้ว่า ต่อไปน้ำท่วมถึงกาบเรือนี่เลยนะ ถ้าใครเคยไปวัดทุ่งสามัคคีธรรม กาบเรือสูงประมาณ 4 เมตร อาตมาพอฟังแล้วก็นึกว่าเขื่อนคงจะพัง น้ำเยอะขนาดนี้จะมาจากไหน พอคิดจบหลวงปู่สังวาลท่านพูดสวนมาทันทีว่า เรือลำนี้ต่อไปลอยในทะเล พระพุทโธเรือใหญ่ จึงเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านได้สร้างเอาไว้ โดยนำเอาเรือสุพรรณพระกรรมฐาน ไปประดิษฐานไว้ที่ด้านหลังของพระเครื่อง ตามที่ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ โดยหลวงปู่ท่านได้บอกว่า พระองค์นี้เก็บไว้ดีๆ ต่อไปจะมีคนเอารถป้ายแดงมาแลก เหรียญทำน้ำมนต์วัดท่าซุง บูชาทำน้ำมนต์รักษาโรคทุกอย่าง ค้าขายก็ได้ หาลาภก็ได้ ปลอดภัยก็มี ทุกอย่าง ท่านบอกทุกอย่าง วิชานี้โดยตรงผู้ให้คือพระสารีบุตร แต่ว่าการกระทำคือพระพุทธเจ้าทำ หลวงพ่อพูดแนะนำว่า ถ้าผู้หญิงมีครรภ์ให้ทานน้ำมนต์ทุกวันก่อนจะหลับ อธิษฐานก่อนวันละอึกก็พอ อธิษฐานขอให้บุตรในครรภ์จงเป็นผู้แข็งแรงไม่มีโรค และมารดาก็ไม่มีโรคด้วย แข็งแรงปลอดภัย เวลาเจ็บท้องใหม่ๆ ดื่มสักหนึ่งอึก อธิษฐานว่าขอให้คลอดง่าย อย่างนี้ก็จะคลอดง่าย ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทต้องการลาภจากการค้าขายทำมาหากิน ถ้าค้าขายตอนเช้าไปพรมหน้าร้าน ว่าคาถาตามหนังสือที่แนะนำให้ไป ถ้าต้องการปลูกผักปลูกหญ้า หรือข้าวกล้าทั้งหลาย จะลงทำนาเอาน้ำมนต์ไปลงก่อน จะมีผลดีมาก เหรียญตะกรุดเม ป้องกันคุณไสยกันยาพิษยาสั่ง ใครทำคุณไสยมาจะสะท้อนกลับไปเข้าตัวผู้ทำ หรือเรียกอีกชื่อว่า มหาสะท้อน ใครคิดร้ายกับเราจะสะท้อนกลับหมด เหรียญพระนอนมหาเศรษฐี ยันพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ ค้าขายร่ำรวยป้องกันภัยต่างๆ